สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒน์นะครับ ก็วันนี้นะครับ วันนี้ต้องเรียกว่าเซตเปิดมาเนี่ยได้ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ก็คือเบรกกรอบเส้น ห้าสิบ สัปดาห์มาได้สักทีนะครับ หลังจากยื้อมาตั้งนานนะครับ โอเค ถ้าดูในกราฟ day เนาะนะครับ ก็เป็น เป็นขาขึ้นที่ยอดเยี่ยมนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ จริงๆผู้นำไม่ใช่ใครนะฮะ ก็คือ <laughs> ตัวนั่นเองนะครับ ก็คือเอ่อของใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็คือตัว Delta นะครับ นี่ <laughs> พี่จะเก่งเกินไปแล้วนะฮะ จริงๆก็จะมีฟังก์ชันนะ ก็คือเป็นบอกว่าเอ่อใคร impact set นะครับ ก็วันวันนี้เนาะนะครับ ก็จะเป็น Delta กับ ซี พี โอ นั่นเองนะครับเซตนะครับ ขึ้นไป สิบ จุดนะครับ Delta ล่อไปแล้ว สิบ <laughs> นะครับ ซี พี โอ นะครับ Bank นะครับ บี บี แอล Macro วี ที ไอ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ แสดงว่าส่วนใหญ่เซตวันนี้นะครับ ก็คือขยับขึ้นมาได้ด้วยกลุ่ม อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ commerce กลุ่มแบงก์ กลุ่ม health นั่นเองนะครับ มีกระทบเยอะแต่กลุ่มที่ไม่ค่อยโอเคนะครับ ก็คือพวกกลุ่มพลังงานนะครับ นี่ครับ กลุ่มที่ลบกับเซ็ตเยอะๆนะครับ อย่างพวกกลุ่ม ไฟแนนซ์ นะครับ พวกอาหารประกันนะครับ แสดงว่าตอนนี้นะครับ เงินกำลังไหลเข้ากลุ่มที่เป็นกลุ่มเปิดเมืองซะมากกว่านะครับ อืม ก็เราก็พอรู้แล้วแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทีนี้มันก็จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งเนาะนะครับ ที่เหมือนจะวิ่งแต่ก็ยังไม่มานะครับ ก็คืออย่างกลุ่มการเงินนะครับ สวัสด์นะครับ เกือบดีแล้วนะครับ เกือบดีแล้ว ยังไม่มา แต่จริงๆกำไรเขาโตนะนะครับ MTC นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ว่ากราฟก็คือถ้าแพทเทิร์นแบบนี้คือต้องเรียกว่าไม่ค่อยแกร่งสู้ตลาดกันสักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้มาดูพื้นฐานกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็มีอัพไซด์เล็กๆน้อยๆนะครับ พอสมควร จุดที่น่าสนใจนะครับ ก็คือกำไรต่อหุ้นก็น่าจะมีการเติบโตกันได้อยู่นะครับ นี่ฮะ สามจุดสองสาม เนาะนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็น สามจุดหกห้า พี อี ก็เริ่มลดลงนะครับ จาก สิบห้า ลงมา สิบสาม นะครับ เดี๋ยวเราหาบทวิเคราะห์สักเจ้าหนึ่งอ่านละกันนะครับ โอเค มาดูของ หยวนต้า จริงๆอันนี้ก็คือเราก็เคยทำการบ้านมาแล้วนะครับของ สวัสด์เนี่ยก็คือสินเชื่อนะ มีการเติบโตที่ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวดู loan growth แล้วท่านจะ ตกใจนะครับแต่ว่าถ้าเกิด มันไม่มีเรื่องของ เอ็น พี แอล เข้ามาโปะเนาะนะครับอันนี้ก็คือ กำไรพุ่ง พุ่งกระฉูดเลยนะครับ นี่ฮะก็ยังปล่อยสินเชื่อได้ ค่อนข้างดีนะครับ นี่กำไรปกตินะครับก็ยังสามารถ มีการเติบโตได้อยู่นะครับเนี่ยสาขาก็ มีการขยายมากขึ้นนะฮะ สินเชื่อนะฮะ เอช พี นี่คือ Hire Purchase นะครับก็พวกเช่าซื้อนะครับก็เดี๋ยวนี้เริ่มมาพวกจักรยานมากขึ้นนะครับแล้วก็ รถยนต์นะครับคาร์ก็ เริ่มมากขึ้นนะ แสดงว่า ต่อไปเนี่ยนะครับ เอ่อก็จะปล่อยพวกสินเชื่อรถนะครับสินเชื่อที่ดินนะครับพวกนี้มากขึ้นแล้วก็ personal loan ก็จะเริ่มมี สัดส่วนที่น้อยลงนะครับแสดงว่าสวัสด์เนี่ยเขากำลังเปลี่ยนนะเปลี่ยนสัดส่วนของ สินเชื่อไปแล้วนะครับว่าเออก็ไม่ใช่แค่ เช่าไอ้ ไม่ใช่แค่จำนำทะเบียนอย่างเดียวนะครับก็คือไปทำอย่างอื่นด้วยมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ด้วยประมาณนี้นะครับก็ถือว่า ใช้ได้นะ เอ็ม ที ซี นะฮะ เอ็ม ที ซี นี่ยังติดปัญหาคือเรื่องของ เอ็น พี แอล นะครับยังค่อนข้าง สูงอยู่ นะครับสูงอยู่แล้วก็ อีกปัญหาหนึ่งก็คือยังยังตั้งสำรองนะครับที่ ในในในระดับค่อนข้างสูงนะครับ นะครับ <laughs> ข้อมูลหายนะฮะ เออแปลกดีเว้ย โอเค นะครับ ก็ลองดูบทวิเคราะห์กันดูนะ ตึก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  เออแปลกดีนะครับ จำได้ว่าเรายังเคย เห็นกันอยู่เลยนะครับ ไม่มีเออแปลกแฮะนะครับ เดี๋ยวมาดูคลาสสิกคลาสสิกยังเห็นอยู่นะ ตึ๊ดนะครับ แต่ เอ็ม ที ซี เนี่ยทำการบ้านมาแล้วนะครับก็คือ สินเชื่อนะครับสินเชื่อมีการเติบโตที่ดีนะครับ แต่ว่า ไอ้ตัว เอ็น พี แอล เนี่ยมัน เยอะไปหน่อยนะครับพอ เอ็น พี แอล นะครับมันเยอะ มันก็เลยทำให้ตัว กำไรนะครับของ เอ็ม ที ซี เนี่ย มันไม่โตนะ พอกำไรไม่โตหุ้นมันก็ ไม่ค่อยวิ่งไปไหนแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็คือสำหรับ ตัว เอ็ม ที ซี เนาะนะครับแล้วก็ปัญหาของเขา ลองเอาสักตัวหนึ่งละกัน พายแล้ว นะครับ เฮ้ยแต่มีอีกตัวหนึ่งที่ รู้สึกไปได้นะครับ ก็คือตัว เค ที ซี ไม่น่าเชื่อนะว่ายอด ยอดการใช้สินเชื่อเนี่ยพุ่ง พุ่งมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในไตรมาสที่ สาม ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ตัว AEON นะ AEON สินเชื่อก็ยังเติบโตได้อยู่นะครับ แต่ว่า ใช่นะครับ ก็ไม่รู้เขาไปกังวลอะไรกันนะ เนี่ย คิว สาม Result นะ รายได้ดอกเบี้ยก็ยังเติบโตได้อยู่นะครับ รายได้ไม่ใช่ดอกเบี้ยก็ยัง มีการเติบโตนะฮะ กำไรก่อนตั้งสำรองเติบโตนะ สี่สิบห้าเปอร์ แล้วก็ แต่การตั้งสำรองนี่คือ ตั้งกันโหดๆนะครับ จากปกติ สองร้อย ตั้งขึ้นมาแบบ ไตรมาสเดียว เก้าร้อย เลยนะครับ เห็นไตรมาสสี่นะครับ เริ่มตั้งสำรองลดลดลงเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นสัญญาณที่ ค่อนข้าง ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ ด้วย loan growth ขนาดนี้นะครับ ปีหน้าเราจะเริ่มเห็นกำไรนะครับของ ตัวนี้นะครับ เริ่มมีการกระโดดขึ้นมานะครับ โอเค มาดูตัว AEON นะ ปกติถ้ามันมีวิกฤตอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ AEON ก็จะลงก่อนนะครับ แล้วก็ เวลาแก้ปัญหาเนี่ยเขาก็จะ สามารถ ฟื้นก่อนได้นะครับ อ่าเริ่มปรับคุณภาพสินเชื่อนะครับ เป็นยังไงนะครับ รายได้โตมัน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่ได้ เยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า รายจ่ายไม่ได้เพิ่มมาก กำไรก่อนตั้งสำรองก็เลยโตมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ การตั้งสำรองนะครับ เริ่มตั้งสำรองที่ลดลงแล้วนะครับ จากตั้งไตรมาสละ หนึ่งพันแปดร้อย ก็ลงมาเหลือแค่พัน พัน พันเจ็ดนะ ไม่ใช่ พันเจ็ดร้อย นะครับ ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เหลือ ขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยทำให้ตัว กำไรนะ มันมีการ กระโดดขึ้นมานะครับ ไตรมาสนี้กระโดดขึ้นมา สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอเค ถือว่าใช้ได้ไหมนะครับ เอ็น พี แอล นะฮะ เอ็น พี แอล ตัว Gross เนี่ยก็ยัง พุ่งอยู่นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ยังใกล้ๆ ใกล้ๆเดิมนะครับ การตั้งสำรองคือ สองร้อย เปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น พี แอล นะครับ ก็คือยังตั้ง ตั้งในเรทเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้อง ไม่ ไม่ ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับ โอเค ก็หวังนะนะครับว่าเขาจะ ตั้ง ปล่อยสินเชื่อได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าปล่อยสินเชื่อเพิ่มขึ้นเนี่ย เดี๋ยวตัว AEON นะครับ ก็จะ เริ่มมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะพาให้ ตัว เอ็น พี แอล ของเจ้าอื่นๆเนี่ยนะครับ เริ่ม เริ่มลดลงตามไปด้วยนะครับ มาดู บัตรกรุงไทยนะครับ บัตรกรุงไทย อันนี้ก็เป็นสินเชื่อตัวหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับ รายได้ดอกเบี้ยก็ยังมีการเติบโตนะครับ การตั้งสำรองนะครับ เริ่ม เริ่มตั้งลดลงแล้วนะครับ อืม คือตัวเนี้ยนะครับ อาจจะกลุ่มเนี้ยนะครับ สินเชื่อบุคคลอาจจะเป็นกลุ่มที่ เอ่อ เรียกว่าผลประกอบการนำก่อนเพื่อน เพราะตอนนั้นผมก็จำได้นะว่า เอ่อ ผลประกอบการของ ไอ้หลังโควิดนะครับ กลุ่ม สินเชื่อบุคคลตัวเนี้ยนะครับ AEON เค ที ซี ก็คือ ฟื้นขึ้นมาก่อนเลยนะครับ อ่า ที่น่าสนใจคือเราเริ่มเห็น เอ็น พี แอล ที่ลดลงแล้วนะครับ อืม อันนี้คือลดลงคือลดลงจากการที่ อ่า เขาเรียกว่า ขาย ขายหนี้นะ ดู เอ็น พี แอล นะครับ จากเดิมมี สามพัน กว่าล้าน เหลืออยู่ สองพัน แปลว่าเขาล้างบางไปนะครับ ล้างบางไปพันกว่าล้าน แล้วก็ ยังตั้งสำรองในเรทเดิมนะนะครับ เรทก็คือใกล้ๆเดิมนะครับ มันก็เลยทำให้ เปอร์เซ็นต์การตั้งสำรองเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างดีนะครับ อ่า เพราะนั้นคอยต้องคอยตามนะ ถ้าเกิดไตรมาสสี่เนี่ย ทั้ง AEON เค ที ซี นะครับ สินเชื่อยังเติบโตได้นะครับ แล้วก็ตัว เอ็น พี แอล เนี่ยไม่ได้เพิ่มมากนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นสัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยที่ ที่น่าสนใจได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเราเห็นภาพว่า เอ่อ เซตปีนี้นะครับ เริ่มต้นมาด้วยความสดใสนะครับ ถ้าเกิด ไปต่อได้ก็ถือว่า ค่อนข้างโอเคนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ